ได้
O
มา
G dog สุนัข P E N pen ปากกา B A T bat bat อะไรอะ
แพทอะไรอ่ะ ค้างเลย
รูปก็บอก
ดูรูปดิรูป
ค้างคาว
เออ รูปก็มีบอก
Pink เอ้ยอะไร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 
เอาเร็ว ตั้งใจ
P I G pig
มีพ่อมันสามารถดาวเป็นมา
พลิกแปลว่า
B
เป็นนี้ได้ด้วยนะ
pig หมู
อืม
B U
เออ
S bus รถนักเรียน
อืม
H E N
เฮน
hen แม่ไก่
อืม
S U
เฮ้ยงูกัดเดอะฮักเหรอ
S U
ใช่งูกัดเสือ
N sun พระอาทิตย์ B O X box กล่อง
อืม
C A T cat แมว
เยี่ยม